มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เราได้ ออกมาสำรวจนะครับบ่อธนาคารน้ำใต้ดิน นะที่เกิดเป็นบ่อน้ำผุด ในขณะเดียวกันนะครับขณะนี้ทั่วประเทศไทยนี่ กำลัง บอกทุกพื้นที่ครับเกิดภัยแล้ง นะครับแต่ตรงนี้ครับพื้นที่ตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร นะครับ เกิดน้ำผุดนะครับในวันนี้ยังมีน้ำผุดให้ดูอยู่นะครับเอาเดี๋ยวนายช่างเปิดสักเล็กน้อยครับ ครับนี่คือบ่อ น้ำผุดนะครับของคุณแม่เยี่ยมนะครับศรีโคตรนะครับ ในพื้นที่นะครับที่ทุกพื้นที่ในประเทศไทยครับแห้งแล้งแต่ว่าพื้นที่ตำบลหนองหมีเนี่ยเป็นพื้นที่ของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับซึ่งเราดำเนินโครงการธนาคารน้ำใต้ดินตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ในปีงบประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือ
อืมขึ้นมา
สภาพครับบ่อน้ำผุดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ตำบลหนองหมี ดังนั้นนะครับทุกพื้นที่ในประเทศไทยครับควรมีธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้ครับเราได้รับจากท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิทยาถานี่คือบ่อน้ำผุดของคุณแม่เยี่ยมศรีละโคตรในขณะเดียวกันที่ประเทศไทยแห้งแล้งครับ